กิจกรรมอบรมให้ความรู้ออนไลน์ ช่วงเดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 สัปดาห์ที่ 4 ไปติดตามกันเลยนะครับ การจำลองสถานการณ์ไฟไหม้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันนาเม็ง เมื่อเราพบเจอไฟไหม้ให้ตะโกนบอกดังๆ และดับเพลิงด้วยถังดับเพลิงที่มี
ไฟไหม้ หนีได้ก่อ บ่ได้เนาะ ไม่ต้องไปบอกหนี
ถ้าควบคุมไม่ได้ให้แจ้งหัวหน้าสถานศึกษา
ไฟไหม้ เร็ว
ไปบอกอพยพละอ่อนด่วน เดี๋ยวปี้จะโทร
หัวหน้ารีบแจ้งอพยพเด็กไปในที่ที่ปลอดภัย และโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง จากนั้นให้สัญญาณอพยพเด็กและบุคลากรไปยังจุดรวมพลหรือในที่ปลอดภัย จากนั้นเด็กๆ อพยพไปยังจุดที่ปลอดภัย เช็คจำนวนเด็ก สำรวจการบาดเจ็บ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประสานเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆ ที่น่ารักทุกๆ คนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันนาเม็งค่ะ ค่ะ เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ของกิจกรรมดีๆ ของเรานะคะ การอบรมออนไลน์ให้ความรู้ผู้ปกครองและเด็กๆ นะคะ ในเรื่องของการซักซ้อมหนีภัยการเกิดเพลิงไหม้นั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองคะ เมื่อตะกี้นะคะ เป็นสถานการณ์จำลองนะคะ เมื่อเกิดสถานการณ์เพลิงไหม้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสันนาเม็งของเรานะคะ คุณครูและบุคลากรในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ เคยได้รับการอบรมนะคะ การใช้อุปกรณ์ดับเพลิงมาแล้ว แล้วก็ได้ทำการซักซ้อมคร่าวๆ นะคะ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นอกจากเหตุการณ์จำลองเมื่อตะกี้แล้วนะคะ คุณครูหนิงก็มีข้อมูลดีๆ นะคะ สำหรับการซักซ้อมหนีภัยให้ผู้ปกครองและเด็กๆ เมื่อเกิดเพลิงไหม้ด้วยค่ะ ค่ะ ผู้ปกครองคะ การเกิดเพลิงไหม้นะคะ ถือเป็นการสูญเสียอย่างมาก แล้วก็เป็นอันตรายอย่างมากแก่ชีวิตเรานะคะ ซึ่งสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นั้นมีหลากหลายมากนะคะ เช่น การจุดเพลิง ไฟฟ้าลัดวงจร การพลั้งเผลอของเรานะคะ การไม่ระมัดระวังของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้จักการเตรียมความพร้อมเหล่านี้ไว้นะคะ ก็จะช่วยลดอันตรายและความสูญเสียเหล่านั้นได้ค่ะ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นการสาธิตหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ปกครองและเด็กๆในการหนีภัยเมื่อเกิดเพลิงไหม้ในอาคารสถานที่ต่างๆด้วยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ
หากวันหนึ่งโลกใบนี้ของเราเปลี่ยนไป หากวันหนึ่งโทรศัพท์ไม่มีให้ใช้ หากวันหนึ่งบ้านที่อยู่จู่ๆหายไป เราจะอยู่ยังไงกันนะเธอ
รู้แล้วรอด ตอน
หากวันหนึ่งเมฆก็หม่นท้องฟ้าก็เงา
ภัยจากเหตุเพลิงไหม้
หากวัน
อากาศดีจังเลยนะเนี่ย มีความสุขจังเลย
จริงด้วย
เออ ตาก็ชอบทะเลนะเนี่ย <laughs> เห็นทะเลแล้วดีดีนึกถึงอดีตตอนหนุ่มๆ
เหมือนกันเลย นั่นนะสิมารื้อฟื้นความหลัง เฮ้ยอากาศดีจังเลยอ่ะ
เป็นไงลูก
นี่อย่าซนนักนะลูก
พวกเราอย่าลืมสังเกตป้ายทางออกฉุกเฉินทุกครั้งที่เข้ามาในตึกนะ ปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย โอ้ยคุณแม่เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ
สัญญาณไฟไหม้รีบออกจากห้องเร็ว
ฮัลโหล ไฟไหม้ค่ะที่โรงแรมดีใจช่วยส่งรถดับเพลิงมาช่วยด่วนเลยนะคะ
พวกเธอหนีลงไปก่อนนะพ่อจะช่วยเขาดับไฟก่อน
ไฟไหม้ควันมากเลย รอไปข้างนอกไม่ได้แล้วยาย ต้องรอคนมาช่วย
โอ้ยเอาผ้าชุบน้ำมาอุดช่องประตูกันควันก่อนแล้วกันตา
<coughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า
หมอบให้ต่ำที่สุดนะเจ้ากู้เพราะควันจะลอยขึ้นข้างบนอากาศข้างล่างยังพอหายใจได้
ห้ามใช้ลิฟต์นะมันอันตราย
พวกเราปลอดภัยแล้ว
คุณตาคุณยายเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ดูนั่นคุณตาคุณยาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยจ้า
ช่วยด้วยจ้า
ช่วยด้วย พี่กู้ภัยช่วยคุณตาคุณยายด้วยนะครับ
พวกเราปลอดภัยแล้ว
พวกเราปลอดภัยแล้ว
โชคดีจริงๆ
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่ตายกันแล้ว
ทุกคนปลอดภัยแล้วครับ
พวกเราปลอดภัยแล้ว
ไม่เป็นอะไรแล้ว
โชคดีจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ดีที่เราอ่านป้ายไว้ก่อนนะ
อืม
รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้แล้วรอ รู้แล้วรอ อยากให้เธอได้รู้
ค่ะ เราไปดูคลิปวิดีโอกันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ วิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดเพลิงไหม้ อย่างแรกเราควรควบคุมสติเราให้ดีนะคะ อย่าตื่นตระหนกตกใจนะคะ อย่างที่สองควรตะโกนดังๆว่าไฟไหม้ไฟไหม้นะคะ เพื่อที่คนอื่นๆจะได้ยินแล้วก็เตรียมตัวหนีภัยนั่นเองค่ะ 3. ให้ใช้ถังดับเพลิงดับไฟนะคะ ถ้าอุปกรณ์ดับเพลิงดับไฟใกล้มือนะคะ เราควรใช้อุปกรณ์เหล่านั้นดับไฟเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้าควบคุมไม่ได้นะคะ ให้รีบหนี แล้วก็ปิดประตูนะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์อยู่ในห้องนะคะ ปิดประตูจะช่วยในการชะลอไฟนั่นเองค่ะ 5 นะคะหนีไฟทางบันได อย่าใช้ลิฟต์นะคะ เมื่อเราอยู่ในที่ที่สูงนะคะ มีบันไดลงให้รีบวิ่งลงบันไดห้ามใช้ลิฟต์นั่นเองค่ะ อย่างที่ 6 ก็คือถ้าเส้นทางหนีไฟมีควันนะคะ ให้ผู้ปกครองและเด็กๆหมอบลงแล้วก็คลานหนีนะคะ เพราะข้างล่างมันจะทำยังจะพอมีอากาศให้หายใจนะคะ 7นะคะ ถ้าเสื้อผ้าของเราติดไฟไม่ควรวิ่งนะคะ เพราะว่าไฟมันจะลุกลามนะคะ เราควร นอนกลิ้งลงไปบนพื้นแล้วกลิ้งตัวไปมาเพื่อดับไฟนั่นเองค่ะ นี่เป็นวิธีการปฏิบัติเบื้องต้นนะคะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ฝากดูคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ แล้วก็ชักชวนให้เด็กๆมาช่วยตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้เด็กๆควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างค่ะ บอกมาสักข้อ2ข้อก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย